สวัสดีตอนเช้ากันนะคะทุกคน วันนี้ครูแนนก็จะพาทุกคนมาฝึก mindfulness ฝึกการรู้ตัว ฝึกการอยู่กับปัจจุบันนะ ให้เรารู้สึกว่าวันนี้เราได้ใช้เวลาเต็มที่อยู่ตรงนี้ เป็นอิสระจากอดีต แล้วก็ยังไม่ต้องกังวลถึงอนาคต แล้วเทคนิคที่คุณแนนจะเอามาฝากกันวันนี้ก็คือ Good-Day Meditation คืออะไร Good Day คือวันนี้คือวันที่ดี ทำไมถึงสำคัญมากที่เราจะต้องฝึก การรู้ตัวฝึกสมาธิให้รู้สึกว่าวันนี้คือวันที่ดี มีนักเรียนหลาย ๆ คนส่งคำถามมาว่าเฮ้ยเราจะเดินออกไปข้างนอก เราจะเดินออกไปทำงาน เราจะยิ้มจากข้างในได้อย่างไร เราจะมีความสุขจากข้างในได้อย่างไรเห็นคุณนายแบบว่ายิ้มสม่ำเสมอ เรามีความสุขจริง ๆ หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าชีวิตเรามันมีขึ้นมีลงเนาะ บางวันมันก็ good day บางวันมันก็ bad day มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่สิ่งสำคัญเนี่ย ถ้าเราเอาอารมณ์ของเราเนี่ยไปผูกกับเหตุการณ์อื่นๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราสวิงไปสวิงมา แต่ถ้าวันนี้เรากลับมาฝึกภายในของเรา ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม แต่หัวใจของเรา อารมณ์ของเรา มันยิ้มออกจากข้างใน แล้วเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรมากระทบ อย่างเช่น เจอหัวหน้างาน เจอเพื่อนร่วมงาน เจอลูกค้า เราจะได้รู้สึกว่าเราสามารถมีรอยยิ้มจากข้างใน ไม่จำเป็นต้องฉีกยิ้มตลอดเวลาก็ได้ แต่เราจะมีเหมือน a little smile ก็จะเป็นแบบรอยยิ้มเล็กๆ ซึ่งการยิ้มออกจากข้างในเนี่ย หลายๆคนเห็นมันจะเป็นการออกจากดวงตา การออกจากมุมปากเล็กๆ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเสแสร้งอะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง อย่างแรกเลยเราต้องกลับมาดูแลข้างในของเราว่า วันนี้โลกข้างในของเราเนี่ยมองโลกยังไงบ้าง มองโลกว่าเป็นภัยคุกคามตลอดเวลา หรือว่ามองโลกใบนี้ด้วยโอกาส ด้วยสิ่งที่เราเห็นเล็กๆ แต่มันเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งคุณแอนเรียกว่า good day หรือวันที่ดีนั่นเอง วันที่ดีอย่างเช่นเราตื่นขึ้นมา โอ้โห เรามีบ้านที่เรานอนสบายจังเลย โอ้โห เรามีร่างกายที่มันแข็งแรงที่มันพร้อมที่จะออกไปจังเลย โอ้โห เรามีงานที่อาจจะวางเต็มโต๊ะเลย แต่อย่างน้อยเรายังมีงานที่เราได้ทำโดยที่เราไม่ต้องตกงาน อย่างน้อยเรามีวุฒิการศึกษาในการไปสมัครงาน อย่างน้อยเรามีอินเทอร์เน็ต ที่เราจะได้ฝึกฝนทักษะของเราให้เราเก่งขึ้นทุกวัน นั่นก็คือการฝึก Good Day นะหรือวันที่ดีนั่นเอง ซึ่งวันนี้คุณแนนก็จะพาทุกคนมาปรับพื้นฐานภายในของเรา ปรับพื้นฐานการมองโลกภายในของเรา แล้วเวลาภายในของเรามันเปลี่ยนเนี่ย เราจะมองโลกข้างนอกอีกแบบหนึ่ง เราจะมองเห็นโอกาส เราจะมองเห็นจุดดีของคน เพราะฉะนั้นวันนี้ Good-Day Meditation หรือการฝึกสมาธิได้เห็นวันที่ดีเนี่ย อยากให้ทุกคนได้ลองใช้เวลาตรงนี้นะอยู่ที่บ้านตื่นขึ้นมา หรือเซฟวิดีโอนี้ไว้ประมาณ ห้า นาทีให้เราฝึกกันนะคะ ง่ายๆ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ ไม่ต้องนาน ห้า นาทีพอ เดี๋ยวใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึก Good-Day Meditation กับครูแนนกันค่ะ
I walk miles to get to You, babe.
อย่างแรกเลยให้เราหาพื้นที่นั่งสบายๆ ให้เราเป็นส่วนตัว ถ้าใครมีหูฟังก็สามารถใส่หูฟังได้นะ หรือถ้าใครมีผ้าปิดตาเป็นหน้ากากเวลาที่เราจะนอน ให้เราปิดตา ให้เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองจริงๆนะจะช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้น ใครพร้อมแล้วให้ทุกคนได้จัดระเบียบร่างกาย แล้วหลับตาลงช้าๆ อยู่กับเสียงครูแนนกันค่ะ ห้านาทีนี้อยากให้ทุกคนได้ ดูแลร่างกายนะคะ ให้รู้สึกถึง ศีรษะ นะ แล้วให้เราเริ่มรู้สึกผ่อนคลายตรงส่วนของศีรษะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เรามักจะคิดโน่นคิดนี่ ให้เรากลับมา รู้สึกถึงความเป็นปัจจุบัน ในส่วนของศีรษะ ให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายของเขา ปล่อยกล้ามเนื้อที่ตึง แล้วไล่ลงมาจนถึงปลายจมูก ให้เรารู้สึกถึงโซนใบหน้าของเรา ให้เขาผ่อนคลาย ขยาย กล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายมากขึ้น ไล่ลงไปจนถึงปาก และต้นคอของเรา ให้เรารู้สึกว่ามุมปากของเรา มี ความอิ่มใจเล็กๆที่เราได้ตื่นขึ้นมาวันนี้ แล้วเริ่มไล่ลงไป ทั่วตัวของเรา จนถึงปลายเท้า ให้เรารู้สึกถึง ทุกอนูในร่างกายของเรา อยู่ตรงนี้ เซลล์ในร่างกายของเรา ปรับตัวให้รีแลกซ์ให้ผ่อนคลาย แต่ยังคงตื่นตัวและรู้สึกถึงปัจจุบันตรงนี้ ต่อไปกลับมาที่ลมหายใจ ให้เราค่อยๆอยู่กับลมหายใจของเรา เพียงแค่อยู่กับลมหายใจ ไม่จำเป็นต้องบังคับ ให้หายใจสั้นหรือหายใจยาว อยู่กับลมหายใจเข้า และอยู่กับลมหายใจออก ทำแบบนี้สามลมหายใจ ต่อไป ให้ทุกคนได้ เริ่มเห็นวันนี้เราตื่นขึ้นมา เรามีอะไรดีๆที่อยู่รอบตัว เรามีบ้าน เรามีที่นอนที่เราได้เพิ่งตื่นมา เรามีผู้คน เรามีโอกาส ที่ยังคงรายล้อม รอให้เรา ได้เปิดโสตประสาทในการมองเห็น วันนี้เราเห็นตัวเองที่มีความสามารถ ในการทำงาน ในการโฟกัสให้สำเร็จในแต่ละเนื้องานต่างๆ ให้เราเริ่มสแกนมองหา จุดที่ดี ซึ่งทำให้เป็นวันที่ดีของเราวันนี้ วันที่ดีวันนี้ของเราคืออะไร หลายๆคนอาจจะมีภาพ อาจจะมี ความทรงจำไม่เหมือนกัน อยากให้ทุกคนได้ใช้เวลาช่วงสุดท้ายนี้ ในการเห็นตัวเอง ได้มีวันที่ดี ให้เราเริ่มเห็นจากภายใน วันที่ดีของเรามีอะไรบ้าง ให้ค่อยๆเริ่มเห็นภาพ และรู้สึก ถึงสิ่งนั้น ลงไปประทับประทา ทุกอนูทุกความรู้สึก ในร่างกายของเรา ให้เรารู้สึกถึงมวล ความโชคดีต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงว่าวันนี้ จะเป็นวันที่ดีของเรา และให้เราเริ่มขอบคุณวันที่ดีของเรา บอกกับตัวเองว่าวันนี้คือวันที่ดี วันนี้คือวันที่ยอดเยี่ยม วันนี้คือวันที่ฉันจะมีพลังในการมองโอกาส มองเห็นสิ่งต่างๆที่ดีอยู่รอบตัว วันนี้ฉันฝึกตาภายในของฉัน ในการเห็นสิ่งที่ดี และทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีตลอดทั้งวัน หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นต้อนรับวันดีๆของเรา สามครั้ง แล้วค่อยๆลืมตาช้าๆมาเจอกับครูแนนกัน นะคะ วันนี้เป็นวันฝึก Good Day นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตาม เราบอกกับตัวเองว่าวันนี้คือวันที่ดี ไม่ว่าวันนี้จะเจอเรื่องอะไรก็ตาม เราต้องบอกกับตัวเองว่าวันนี้คือวันที่ดี เวลาที่เรารู้สึกถึงข้างในจริงๆเนี่ยนะ ดวงตาเรามันจะมองเห็นสิ่งดีๆเอง นั่นคือการฝึกแพทเทิร์นของสมองของเรา เพราะสมองของเราเนี่ยมันสามารถที่จะมองกระจายได้หลายมุมมาก นะ และเราส่วนใหญ่มักจะกระจายไปมุมที่มันแย่ที่สุด มันไม่ดีที่สุด ซึ่งมันเป็นปกติของสมอง เพราะฉะนั้นคนที่ฝึกจิตรู้ตัวบ่อยๆ ฝึก mindfulness ฝึกสมาธิบ่อยๆเนี่ย เขาจะฝึกจิตให้มองเห็น ฝึกสมองให้มองเห็นในส่วนที่เรา ไม่เห็น มันมีอะไรดีๆเยอะเลย แต่เรามักจะสแกนไม่เจอ เพราะฉะนั้นวันนี้คือการที่เราสแกนแล้วให้เจอ แล้วให้รู้สึก แล้วนำความรู้สึกนั้น นำความคิดนั้นออกไปใช้ชีวิตนั่นเอง นะคะ เราก็จะเป็นคนที่เจออะไรก็ยิ้มมุมปากเล็กๆ อืม นะ จัดการได้ อืม ทำได้ อืม มันไปได้ โอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้มีวันที่ดีนะ แล้วก็เซฟวิดีโอนี้ฝึกไว้บ่อยๆ นะ ห้านาทีแค่นั้นเอง ให้เรามี Good Day วันนี้คุณแนนไปแล้ว สวัสดีค่ะ